อื
พี่โทเป็นอะไรร้องไห้ทำไม
ม ก็พี่ได้ยินข่าวมาเจ็บหัวใจมากเลย
ฮะ ข่าวอะไรอ่ะพี่โท
พี่ได้ยินมาว่าน้องก้องใจแตก
ฮะ มันไม่ใช่อย่างที่พี่เข้าใจนะพี่โท
แล้วมันเป็นยังไงอ่ะ
ที่ก้องใจแตกก็เพราะว่า Lazada สามสามเนี่ยเขามีเซลล์ใหญ่ใจแตกลดแหลกต้นปี
ไหนเซลล์จะใหญ่ขนาดไหนทำให้น้องก้องของพี่ใจแตกขนาดนี้
ก็เขาแจกทั้งคูปองสามสามลดสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท มี Last Flash ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังมีแบรนด์ดังลดแรง หก ชั่วโมงแรกตั้งแต่ สองทุ่มถึงตีสองด้วยนะ เห็นไหมล่ะพี่โทกล้องบอกแล้วกล้องไม่ได้โม้นะ อ่ะพี่โทดูนี่สิ ถูกจริงๆ ฟูจิฟิล์มกล้อง Instant รุ่น Instant Mini สอง จากราคา สามพันห้าร้อย ลดเหลือ สองพันหกร้อยแปดสิบ เห็นไหม บอกแล้วว่ากล้องอ่ะไม่ได้โม้
โอเคครับน้องก้องพี่เคลียร์ละงั้นพี่ขอใจแตกไปช็อปด้วยนะครับ
ได้สิครับพี่โท ทุกคนก็มาช็อปกันเยอะๆนะครับ Lazada สามสาม เริ่มตั้งแต่วันที่สองนี้ตอน สองทุ่ม ยาวๆไปจนถึงวันที่ห้ามีนาคมนี้เลยนะครับ